มันมี 3 ความเข้าใจผิดที่คนส่วนใหญ่อะค่ะขาดทุนจากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่น่าตกใจก็คือเขาไม่รู้ตัวด้วยว่าเขาเข้าใจผิด ตรงนี้น่าเสียดายมาก มาดูกันค่ะว่า 3 ความเข้าใจผิดนี้มีอะไรบ้าง และคุณเผลอเข้าใจผิดในเรื่องนั้นหรือเปล่า ความเข้าใจผิดข้อที่ 1 คือคนส่วนใหญ่คิดว่าแค่มีเงินซื้ออสังหาริมทรัพย์ มีวงเงินกู้ ไปกู้ซื้ออสังหามาซื้อบ้านคอนโดที่ดินอะไรก็ได้ เก็บไว้เดี๋ยวราคาก็ขึ้น เดี๋ยวก็ได้กำไร อันนี้เป็นความเข้าใจผิดอย่างมากเลยค่ะ มันมีอสังหาริมทรัพย์มีบ้านมีคอนโดมีที่ดินหลายที่นะคะ ที่ราคาเริ่มต้นมือหนึ่งหรือราคาแรกที่ซื้อมา แล้วเวลาผ่านไป 10 ปีหรือ 20 ปี ราคาไม่ขึ้น เป็นทรัพย์ติดมือ ก่อนที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ทุกหลังเพื่อลงทุน คุณต้องมั่นใจนะคะว่าราคาที่คุณซื้อเข้ามันกำไรตั้งแต่ซื้อแล้ว อย่าไปหวังราคาขึ้นในอนาคต อย่าโดนความเข้าใจผิดนี้หลอกว่ามือสองคือถูก ต่อให้เป็นทรัพย์กรมบังคับคดีเองทรัพย์ประมูลเองทรัพย์ธนาคารเอง บางหลังก็ไม่ถูกนะคะครูฝนเตือนแล้วนะ อย่าเสียใจภายหลังดูให้ดีด้วย ข้อสุดท้ายค่ะ หลายๆคนเข้าใจว่าบ้านมือสองมันขายง่ายเพราะยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีคนสนใจของมือสอง ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่บ้านมือสองทุกหลังที่จะขายได้ดี ดังนั้นถ้าคุณอยากขายออกไว สิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญคือทำเลตรงนี้มันเป็นทำเลที่ขายดีหรือเปล่า เราจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้เป็นทำเลที่ขายดีไม่ดี สิ่งที่ชี้วัดไม่ใช่ความชอบของเรา ไม่ใช่ความคุ้มค่าในการถือครองของเรา แต่สิ่งที่ชี้วัดอะค่ะมันคือความต้องการของลูกค้าหรือเสียงของลูกค้า ถ้าคุณอยากมีอสังหาริมทรัพย์ที่ขายออกไวทำกำไรได้เร็ว ปล่อยเช่าทำเงินได้ไว สิ่งที่คุณต้องฟังคือฟังความต้องการลูกค้าค่ะ ไม่ใช่ฟังความชอบของคุณ ไม่ใช่ว่าคุณชอบโฉนดผืนนี้แล้วอยากเก็บไว้ ถ้าคุณอยากแค่เก็บไว้ระวังนะคะ มันจะอยู่กับคุณนาน แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณสนใจที่ลูกค้าเป็นหลัก คุณประเมินถึงความต้องการหรือโอกาสที่จะขายออกโอกาสที่จะทำเงิน ถ้าคุณเก่งในเรื่องฟังเสียงของลูกค้าค่ะ และคุณหาทำเลที่ขายดีมาได้ รับรองค่ะไม่ว่าสภาวะเศรษฐกิจแบบไหน คุณก็จะขายออกเป็นคนแรกๆเสมอ จะไม่ค่อยมีปัญหาทรัพย์ติดมือค่ะ เอาอย่างนี้ละกันสรุปเลยนะ ถ้าคุณอยากเข้าใจเกมการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วคุณอยากทำกำไรจากมันได้จริงๆ สิ่งที่คุณต้องแม่นเลยคือ 1 ราคาค่ะ ราคารับเข้าต้องกำไรตั้งแต่ซื้อเท่านั้นถึงจะรับเข้า 2 ค่ะ คือความต้องการของลูกค้า คุณต้องรู้ว่าทำเลตรงนี้มีศักยภาพเพียงพอไหมที่จะขายออกหรือที่จะทำเงินได้ณเวลานี้ โดยที่ไม่ไปรอหวังพึ่งอนาคต รอราคาขึ้นตามกาลเวลา ถ้าคุณแม่นใน 2 เรื่องนี้ค่ะ ยังไงต่อให้เป็นการลงทุนครั้งแรกในชีวิตของคุณ มันก็จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและก็สร้างเงินให้กับคุณได้ยังไม่มั่นใจครูมีหนังสือเล่มหนึ่งอยากจะแนะนำคุณมากเลยชื่อ Real Estate Success Journal หนังสือเล่มนั้นนะคะ เป็น journal หรือเป็น guideline ที่จะทำให้คุณนะคะ ช่วยคุณเลยนะ ในหนังสือเล่มนั้นมันจะมีบทหนึ่งที่เป็นเรื่องของการเช็คทรัพย์สินก่อนซื้อ ในนั้นนะคะจะมี checklist บอกว่าเราควรเช็คความต้องการลูกค้ายังไง เราควรหาข้อมูลยังไง แล้วในหนังสือเล่มนั้นนะคะมันจะเป็นแบบบันทึกที่ทำให้คุณได้พิจารณาก่อนลงทุนทุกครั้งว่าตกลงแล้วโอกาสณปัจจุบันเนี่ยที่มันอยู่ตรงหน้าคุณ โอกาสไหนน่าเลือกลงทุนที่สุด เป็นเหมือนโค้ชส่วนตัวที่คอยช่วยแนะนำชี้นำคุณในการเลือกทรัพย์ให้ถูกหลัง ในการช่วยให้คุณเลือกลงทุนได้อย่างเหมาะสม ไม่เพียงเท่านั้นนะ หนังสือเล่มนั้นน่ะมันมีคอร์สออนไลน์ด้วย คือบางทีเราได้หนังสือไปแล้วถ้าเรายังไม่มีประสบการณ์เราก็เข้าใจได้ไม่เยอะใช่ไหม แต่มันมีคอร์สออนไลน์ที่ช่วยอธิบายเลยค่ะว่าหลักของการเลือกทรัพย์สินเพื่อลงทุนเนี่ยและต้องการที่จะขายออกไวณเวลาปัจจุบันเนี่ยควรมีหลักการเลือกอย่างไรนะคะ เรียกว่าเป็นหนังสือที่คุ้มค่ามากเลยครูอยากแนะนำนะ ถ้าคุณอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะ add ไปที่ Line @tumfon นะคะครูแนะนำเลยค่ะ ยังไงก็ครูขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีและประสบความสำเร็จ ในด้านการลงทุนอย่างที่คุณตั้งใจไว้นะคะครูฝนเป็นกำลังใจให้พวกคุณค่ะ